มาสอดแทรกเรื่องภาวนา มันก็ส่งจิตออกนอกนี่กูออกแม่ให้มึงเห็นเบิดทีพุ้นน่ะ สิธรรมดาบ่ให้มันเห็นเบิดเลย เบิดทุกภพภูมิยิ่งดีเออเห็นเข้าไปโลดหน้าแต่ว่าส่งจิตออกนอกกูหังอยากออก <laughs> เอออยากเห็นเบิดทุกแนวเลยเบิดทอดจุลินทรีย์พุ่นธรรมดาบ่ เล่นเข้าไปคักๆโลดพวกใดที่ว่า ส่งจิตออกนอกมาชื่นช่างนั่นน่ะเล่นไปเล่นมามันเบื่อดอกมันกลับเข้ามาดอก เฮ็ดไปเลยบ่ต้องไปสนไผ เฮ็ดมันรู้แจ้งโลดนรกนี่ก็เที่ยวแม่งไปเบิดเป็นแสนๆหม่องพุ่นโลดสวรรค์คือกันไปมันเบิดทุกหม่องเบิดฮอดหม่องไปพุ่น เออ นั่นแหละพวกบ่เห็นพวกจังซั่น <laughs> พวกนั่งฝัน เฮาบ่ได้นั่งฝันเด้อ มื่นตาฝันนี่ก็ได้ <laughs> เนาะแท็กซี่ อย่ามาทวงนะ ไปเที่ยวมาเบิดแล้ว คือนั่งก็มออยู่นี่อยู่คือบ่ได้ไปหลงอยู่หม่องใดบ่ได้ตกค้างหม่องใดเด้ล่ะ